เอาล่ะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผม NANDORN นะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Tornado Alley Ultimate นะครับ ก็ เท่าที่ผมเนี่ยไปดู คือเท่าที่ผมดูจากปกมานะครับ มันก็จะแบบให้เราเนี่ยเอาตัวรอดนะครับ เอาตัวรอดจากทอร์นาโดนะครับจากพายุนั่นเองนะครับแล้วตรงนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ยมี เอฟเฟกต์ด้วยนะเอฟเฟกต์นี้ โอ้ แล้ว เอฟเฟกต์ของตัวเราล่ะอ๋อตรงนี้ show all ครับทุกคน ตรงนี้มีเอฟเฟกต์อะไรเดี๋ยวเอฟเฟกต์ blue fire เฮ้ย ตกใจหมดเลย <laughs> มีแคนาดามีธงแคนาดานะครับแล้วก็มีเป็ด มีอะไร อุ้ยให้มาให้เลือกด่านละ ด่านอะไรดีด่านนี้ไหม เฮ้ยมีคนเลือกด่านนี้ครับทุกคน มีคนเลือกด่านเนี้ย เฮ้ยอันนี้ด่านใหม่อ่ะ มันเขียนว่า new อ่ะทุกคน โอ้ ไม่เป็นไรเราเล่นด่านนี้ก็ได้นะเหมือนว่าจะมีข่าวด้วยกัน normal อ๋อนี่เป็นโหมด normal นะครับโหมด normal เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโหมด normal มันจะเป็นยังไง normal ก็ปกตินั่นแหละนะครับ your object อันนี้คือ object ของเรานะครับที่เราต้องทำ ก็คือทอร์นาโดเนี่ยจะมา ในเร็วนี้เราต้องรีบหา คือเราต้องเอาตัวรอดนะครับเอาง่ายๆนะครับ พูดง่ายๆคือเอาตัวรอดนั่นแหละนะครับ ตรงนั้นมี ควันเพลิงอะไรนะ ตอนนี้เพื่อนก็แบบ กำลังแบบว่า <laughs> หวาดระแวงนะเพราะว่าไม่รู้ว่าทอร์นาโดนี่จะมาตอนไหน อันนี้หัวคนยนต์อะไรไม่รู้เนี่ย มาเรามารอทอร์นาโดกัน เพื่อน เดี๋ยวกด C อ๋อกด C เพื่อหมอบ นี่ด้านบนเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ย ฝนตกพายุเฮ้ย มีเหมือนเขาจะบอกว่ามันมีพายุมานะครับ พายุที่รุนแรงมาก โอ้ เสียงไซเรนนี่ขึ้นเลย เสียงไซเรนขึ้นแล้ว โอ้ ตัวนั้นมีทอร์นาโด รีบขึ้นไปที่ตึกเร็ว ข่าวด่วนมีข่าว ไป อะไรอ่ะ ทอร์นาโดมาแล้ว แล้วผมอยู่ข้างนอกคนเดียวเดี๋ยว เฮ้ยวิ่งได้นี่ โอ้เดี๋ยว เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่า เฮ้ยอย่ามานี่ผมนะ อย่านะโอ้โหฟ้าผ่าด้วยทุกคน ฟ้าผ่าด้วยหลบในโรงรถนี่น่าจะปลอดภัย โอ้ยเสียงเพลงนี่ นี่ก็เสียงเพลง โอ้โหเพลงนี้แบบ สุดยอด <laughs> โอ้โหไปไหนแล้วทอร์นาโดอ่ะ แล้วผมไม่อยากโดนทอร์นาโดด้วย เฮ้ยเพื่อนมายืนทำอะไรตรงนี้ เพื่อนมีกระป๋องแมงมุม <laughs> อยู่บนไหล่ด้วยส่วนผมก็จะมีเจ้าบัดดี้นะครับอยู่ตรงไหล่ผม เสียงเซเรนเหมือนจะค่อยๆ ดับลงไปแล้วนะ เฮ้ยแล้วเรามาทำอะไรที่นี่เนี่ยอยู่ดีพายุก็มา โอ้ โอ้ฟ้าผ่า โอ้ยเพื่อนไม่ใส่เสื้อละเพื่อนมันหนาวนะฝนตกเนี่ย <laughs> พายุมา ลมพัดแรง โอ้ยหมูบได้ด้วยหมูบอ้าว เอาแล้วหัวผมหายไปไหนเอ้ยผมหายทุกคน อ้าว คุณตายนั่นแหละ <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ยเจ้าเบคอนว่าไงเดี๋ยว คุณเฮ้ยเราสามารถ enter เข้าไปในแมปได้นี่ เฮ้ยสุดยอด เดี๋ยวเราโอ้โห ทอร์นาโดอยู่ไหนอะ โอ้ยทอร์นาโดทอร์นาโดทำไมผมไม่เห็นทอร์นาโด ทอร์นาโดทอร์นาโด ไหนทอร์นาโด โอ้ตอนนี้มีแต่ฟ้าผ่าโอ้ยฟ้าผ่าผมดูดินี่ควันขึ้นเลย ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่เป็นเวลาตอนเราวิ่งนะครับเป็นตอนเราวิ่ง เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมดอกไม้มันยังอยู่ได้เนี่ยฮะเอ้ย โอ้โหนี่ไงทอร์นาโดทุกคน ทอร์นาโดทอร์นาโด มันตามผมอะเฮ้ยไม่มันหายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว โอ้โดหายไปแล้ว โอ้โหฟ้าผ่าลงตึก เดี๋ยว ต้องหาบ้านหลบนี่คือบ้านผมนะโอ้ พายุมานะครับเราไม่ต้องกลัวนะครับเราก็ทำจิตใจให้สงบไว้ก่อนนะครับ ตั้งสตินะครับตั้งสติอยู่แต่ในบ้านโอ้โห ด้านนอกนี่ก็ เหมือนก็โอ้ แต่ผมก็ไม่เป็นไรนะครับเห็นไหมบอกแล้วถ้าเราตั้งสตินี่ โอ้โห ถ้าเราอยู่แต่ในบ้านนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะคิดไหม โอ้โหถ้าความจริงนี่จะเป็นยังไงนี่ โอ้โห ข้างนอกนี่พังหมดเลยทุกคน อุ้ย ตอนฟ้าก็ยังพาใส่อยู่ได้ด่านสะพานนี้ทุกคนโหวตนี่สิเฮ้ยมีคนโหวตด่านใหม่อ่ะเฮ้ยนี่ดิตรงนี้โหวตเยอะกว่า นี่โหวตเยอะกว่าเอ้ยนี่โหวตมาทีหลังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> นี่ครับได้แล้วเราได้ด่านสะพาน โอเค แบบนี้จะเป็นแบบสะพานสินะ โอเค อะไรเนี่ยขอให้คุณ enjoy กับเกม ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยวันนี้แน่นอนเดี๋ยวผมกดไลค์ให้นะ เพราะมันสนุกมากนะจริงๆสะพาน อะไรเนี่ย Retro Tornado อะไร อ่ะเฮ้ยหุ่นยนต์นี่แหละ โอเคทอร์นาโดจะมาเราต้องหาที่ กำบัง ก็เกมนี้มันก็ง่ายๆเลยแหละนั่นแหละผมก็บอกไปแล้วแหละเมื่อกี้ นะครับ ก็เอาชีวิตรอดนั่นแหละนะครับจากทอร์นาโด โอ้โห พายุใหม่จะมา ก็เป็นทอร์นาโดเหมือนกันนะ ชื่อ map ก็บอกอยู่ว่าทอร์นาโด <laughs> มันก็ต้องเกี่ยวกับทอร์นาโดอยู่แล้วสิ ทุกคนเข้ามาในตึกนี้เข้ามาเร็ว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 ทุกคน เข้ามา ไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่รอดนะเข้ามา เพื่อนคนนั้นก็ตามผมมาตามผมมาสิ เหมือนเพื่อนจะหลบหาที่สูงทำไมขึ้นไปที่สูงอะ ขึ้นไปตามเพื่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าทำไมนะ เฮ้ยเราขึ้นไปตรงสะพานก็ได้นี่ ใช่ไหม เราขึ้นไปตรงสะพานดีกว่าโอ้ เอาผมไม่รู้ว่ามันจะ โอ้โหผมไม่รู้ว่ามันจะ มีการลดชีวิตอย่างนี้ด้วยโอ้ เฮ้ยเอ้า มาแล้วเสียงไซเรน ดังขึ้นอีกเช่นเคย เสียงไซเรนก็จะขึ้นนะครับเวลาทอร์นาโดมาหรือพายุอะไรมา ผมจะไต่ขึ้นสะพานดีกว่าเพื่อนกัน ผมบาดเจ็บอ่ะผมบาดเจ็บอ่ะผมบาดเจ็บอ่ะ โอ้ผมเจ็บขาทุกคนดูสิ โดดลงมาโดยที่ไม่ได้คิดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนั่นทอร์นาโดใช่ไหมโอ้ ผมอยากจะขึ้นสะพานสูงอ่ะ เฮ้ยเบคอนมี2คน แล้วคนนั้นพิมพ์อะไรอยู่โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้ <laughs> มีการอาด้วยนะพิมพ์แชทมา เฮ้ย ตรงนี้ก็ดูได้นี่ เฮ้ย ขึ้นแล้วขึ้นผมขึ้นไปนี่ดีกว่าขึ้นไปนี่ดีกว่า ขึ้นไปเอ้ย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 ทอร์นาโดมันจะพัดผมทอร์นาโดจะพัดผมเจ็บขาอยู่เนี่ย ผมเจ็บขาอยู่เนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ยคนนี้ go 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 ไปไหนล่ะ โอ้ย เจ็บขาอยู่เนี่ยเห็นไหม เอ้ย เพื่อนเห็นไหมว่าเราเจ็บขาเนี่ยเพื่อน มาบอกว่า go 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 เนี่ย ไม่ทางนี้เอา แล้วทางไหนละทางนี้ ไม่เพื่อนมาทางนี้เพื่อนมาโอ้โอ้โอ้จุด ผมขึ้นบันไดได้ไหมอ้าวเฮ้ยผมยังขึ้นได้เฉยเฮ้ยเพื่อนรอด้วย รอก่อน เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหสะพานถล่มเฮ้ย ไหนทอร์นาโดไปไหนแล้วเฮ้ยพัดไปไหนแล้วทอร์นาโดเนี่ยโอ้ฟ้าผ่าเฮ้ย เบคอนช่วยหน่อย เราเจ็บขาเพื่อน เบคอนมาดันเราทำไมเนี่ย เราเจ็บขาอยู่เข้าใจไหม นี่ พายุนี่ก็ ร้ายกาจซะเหลือเกินนะ โอ้โห ไหนละทอร์นาโด มาเลยผมไม่กลัวหรอกทอร์นาโดเนี่ยไม่กลัวหรอกเข้ามาเลย โอ้โห <laughs> เฮ้ย เพื่อน ช่วยเราหน่อย เฮ้ยโอ้ ทอร์นาโดมาแล้วเพื่อนเราเจ็บขาเพื่อน เอ้ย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 อย่าดูดเราไปไอ้ทอร์นาโดมันจะดูดผมไปอย่าดูดอย่าดูด โอ้โห โอ้โห อลังการซะเหลือเกินเนี่ย โอ้โห นี่ถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยโอ้เฮ้ยนี่ โอ้ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ยผมเกิดด้านบนตึก เฮ้ย ผมเกิดอยู่บนดาดฟ้าครับกับใครก็ไม่รู้มีลูกโป่งด้วย แล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็ด <laughs> เฮ้ยแต่เราซื้อได้นะเอฟเฟกต์ใช่ไหม เอฟเฟกต์ผมยังไม่มีเอฟเฟกต์นี่ เอฟเฟกต์ยังไม่มีเลย อ่ะเงียบเลย ย่า โอเค ก็ map นี้นะครับมันก็จะแบบถ้าเรากระโดดจากที่สูงนะครับมันก็จะบาดเจ็บนะมันสมจริงดีนะ สมจริงดีว่ะนะชอบ เรา อะไรกันอีกเนี่ยฮะ เดี๋ยวเล่นอีกสัก map หนึ่งแล้วกันไหม ตัวนี้มีรูปถ้วยทองด้วยนะ รูปถ้วยทองอะไรเนี่ยเห็นโอ้ย ตกใจหมดเลย Dead Man อ๋อ แล้วผมทำภารกิจอะไรสัก ตรงไหนตรงไหนอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าเพื่อนจะโหวตตรงไหน ตรงไหนตรงไหน เรือเหรอ เฮ้ยแต่ตรงนี้เยอะกว่าทำไมอ่ะเอาด่านเดิมอีกแล้วอ่ะ ทำเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> อย่าบอกนะว่าด่านเก่า ด่านเดิมจริงๆด้วยทุกคน อาจจะไม่เป็นไรโอเคด่านเดิมก็ไม่เป็นไรนะ มาคราวนี้เราจะเอาตัวรอดแบบดีๆ จริงจังแล้ว ไม่ทำเล่นแล้ว นี่คนนี้ เพื่อนสวัสดี เจอกันอีกแล้ว เจอเพื่อนอีกแล้วทุกคน ตรงนี้มีสนามบอลด้วยทุกคน สนามบอลเหรอไม่ใช่ดิมันสนาม แบดมินตัน ใช่ไหม สนามเทนนิสอะไรนะครับเอาไว้ตีเทนนิสหรือแบดมินตันหรือวอลเลย์บอลอะไรก็ว่าไปนะ ดอกไม้นี่ก็ติดดินดีซะเหลือเกินดอกไม้เนี่ย ขนาดทอร์นาโดพัดนี่ก็ยังไม่ปลิวเลย นี่เป็นชีวิตจริงนี่ ปลิวไปตั้งนานแล้วนะดอกไม้เนี่ย หายไปตั้งนานแล้วนะ เพื่อนเข้าไปได้ยังไงอ่ะ หมดละ มาแล้ว รีบเข้าไปหลบกันเร็วคน มีคนกระโดดอยู่บนตึกด้วย <laughs> เฮ้ย โอเค มาเถอะ buddy อยู่บนไหล่ผมแล้วเอาเพื่อนจะไปไหนเพื่อนมานี่มานี่มานี่ อยู่ในบ้านดีกว่าอยู่แบบสงบสงบอย่างนี้ดีกว่านะเพื่อนนะ เสียงเกมมันดังไปปะ อ่ะโอเคพอดีไม่น่าจะดังเกินไปโอ๊ย ทำไมเพลงมันขึ้นบ่อยจัง อุตส่าห์ผมปิดเพลงไปแล้วนะ เฮ้ยมันมาทางนี้ทำไมทอร์นาโดมาทางนี้ เดี๋ยว โอ้ย เฮ้ย โอ้ โห คือถ้าเราตายไปเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับผมตายไปรอบหนึ่ง มันจะไม่ขึ้นว่าผมเนี่ยเอาตัวรอดได้นะครับ โอ้โหตึกนี้ หลบในพุ่มไม้แล้วกัน ไม่มีใครเห็นผม ผมหลบในพุ่มไม้ครับทุกคน ทอร์นาโดก็เช่นกัน ทอร์นาโดไม่มีทางที่จะผมที่จะเห็นผม โอ้ นี่เพื่อนแมปไหนดีเดี๋ยว แมปไหนอะไรเนี่ย University มหาวิทยาลัย ก็จะมีแต่คน แมปเรือ ตัวนี้ก็แล้วกัน หรือว่าตัวนี้ดีอ่ะ อ๋อคือถ้าเรากดแล้วเนี่ยมันก็จะกดเลยนะครับเราเปลี่ยนไม่ได้ กดแล้วกดเลย มาแล้ว อยู่ในแมปฟาร์มครับทุกคนเฮ้ โอเคทอร์นาโดจะมาเร็วๆนี้เราต้องหา ที่หลบซ่อนคือนั่นแหละเอาชีวิตรอดมานั่นแหละนะครับ แล้วใครกระโดดเอาสปริงกระโดด นั่นแหละตรงนั้นน่ะ สนุกเลยเนาะมีสปริงเนี่ย เอาปอยงไปนั่นแหละนะ โอเค เดี๋ยวเสียงไซเรนก็จะขึ้นเฮ้ย เขาว่ากันว่าถ้ามีพายุมาเนี่ย เราต้องลงห้องใต้ดินใช่ไหมนี่ไงผมลงมาใต้ดินแหละ น่าจะปลอดภัยนะ เฮ้ยเพื่อนมาหลบห้องใต้ดินด้วยกัน สุดยอดเลยทำไมอะผมหมุบด้วยแล้วกัน นี่หมุบ นี่หมุบ เอาแล้วก็บ้าหมุบไปด้วยกันอีก โอเคเสียงไซเรนขึ้นแล้วเอาแล้วใครกระโดดอยู่ข้างบนหลังคาเนี่ย <laughs> มีเอฟเฟกต์ไฟด้วย ก็ยังกระโดดอยู่นั่นแหละ ยังกระโดดไม่เลิก ตอนนี้ผมอยู่ห้องใต้ดินอยู่ใต้ดินนะ นี่ไง เป็นบ้ามาหมูบกัน3คนเนี่ยโอ้ย ถ้าผมไม่หมูบล่ะ คุณผู้หญิง เฮ้ยมาแล้ว โอเคหวังว่าเราจะปลอดภัยนะถ้าเราอยู่ใต้ดินเนี่ยน่าจะปลอดภัย เฮ้ยเหมือนว่ามันจะพังลงมา เกรงว่ามันจะพังลงมา ขึ้นไปเถอะเพื่อนขึ้นไปก่อนเลยขึ้นไปก่อนเลย ลองไปสัมผัสดิ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงได้แล้วนึกถึงไอ้ผีโอ้ย นึกถึงเอ้ยหัวผมหายเอ้ยผมไม่น่าขึ้นมาเลย นึกถึง โอ้ดูหัวดูผมหายไปเลยเนี่ย Siren Head นะครับนึกถึงเกม Siren Head เลย ที่มันเป็นหัวไอ้ลำโพงอ่ะ น่ากลัวมากเลยนะ โอเคอย่าเพิ่งมานะให้ผมรอดหน่อยให้ผม เอ้ยเพื่อนขึ้นไปขึ้นไปไม่ได้อ่ะ เราติดอยู่ในนี้แล้วเพื่อน ออกไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะเราติดอยู่ในนี้แล้ว ขึ้นบันไดนี้ขึ้นบันไดนี้ไป ไปตรงนี้ แล้วมันก็จะตกอะเพื่อนทำยังไงอ่ะ เนี่ย <laughs> หัวผมหายเอ้ยผม โอ้ยทอร์นาโดมาทางนี้แล้วเพื่อนเอ้ย ลง เอานี่ก็ห้องใต้ดินไง อ๋อ อย่า ยี เดี๋ยว เฮ้ยคืออย่าโอเคผมรอดแล้ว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  เดี๋ยวอย่าพึ่ง ทอร์นาโดอย่าเลี้ยวมาทางนี้อย่าเลี้ยวมาทางนี้ โอ้ ทอร์นาโดมันดึงเอาผมไปอ่ะทุกคน <laughs> ผมนี่ปิวไปเลย ตรงนั้นมีฟาร์มม้าหรือเปล่า อ๋อแล้วมีคนไปทำอะไรตรงนั้นอะ มีคนด้วยนั้น อะไรเนี่ย ใครเนี่ยมาร์คซิมกระโดด ผมกระโดดนะ เพื่อนดูสิ ผมเราหายเพื่อน เอ้ยทอร์นาโดมันมาแล้วเพื่อนเราต้องหนีไปแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยจึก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 ไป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 ผมไม่เอาผมไม่เอาผมจะต้องรอด ไปให้ได้ ผมต้องรอดไปให้ได้ เฮ้ย เย้รอดแล้วทุกคน รอดแล้ว สุดยอดไปเลย ล่าล็อกอะไรเนี่ยผมล็อก achievement อะไรสักอย่าง นะก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเท่านี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับสวัสดีครับ